Flower คำคำนี้แฝงความหมายแห่งวิถีธรรมชีวิต การคงสภาวะจิตลอยตัวอยู่เหนือปัญหา ด้วยจิตที่เบิกบานและเบ่งบานใจ ทั้งยังมีกลีบดอกหรือเพทัลทั้งหลาย ที่สยายออกเบ่งบานดั่งโผบิน ปลิดปลิวดั่งผีเสื้อ ล่องลอยดั่งขนนก เพราะดอกไม้ย่อมมีวันผลิบาน ใบไม้ย่อมมีวันผลัดใบ อัตตาและตัวตนของเธอเล่า ยิ่งใหญ่เพียงใด ประโยคนี้สื่อถึงการดำรงอยู่ในบรรยากาศสภาพแวดล้อมด้วย inner ของดอกไม้ ที่ปรับสภาพไปได้ทั่วทุกแห่งหน ทั่วโลก ไม่ว่าจะมีสภาพแวดล้อมหรือบรรยากาศแบบใด ก็ยังคงปรับตัวเพื่อให้ครอบคลุม กระจัดกระจายทั้งหลากหลาย ไม่เพียงเท่านั้น ยังประดับประดาให้ผืนแผ่นโลกสวยงามได้อย่างงดงาม Flower เป็นทรายที่บางเบาแต่สวยงาม สัญลักษณ์ของการเชื่อมต่อเข้าสู่ตัวตนภายใน ส่งสัญญาณผ่านการเจริญเติบโต ปลิดปลิว และเบ่งบาน การผลัดใบและผลิดอกนั้น เป็นการใช้ธรรมชาติย้ำเตือนให้เข้าใจธรรมชาติของชีวิต ให้ได้เห็นและเตือนใจอยู่ตลอดเวลา บอกถึงธรรมชาตินั้นยังคงอยู่คู่ชีวิตเสมอ ซึ่งแสดงถึงคุณค่าของการกลับเข้าสู่จิตภายในตัวตน และจิตวิญญาณ เพื่อเชื่อมเข้าสู่ธรรมชาติ สร้างความเชื่อมั่น วางใจ ระหว่างตัวเองและธรรมชาติ เหมือนเหล่าดอกไม้ที่มีความงอกเงย เผยตัวขึ้นจากผืนแผ่นโลก สู่การผลิดอก สามารถชูชัน สวยตระหง่าน หรือเบ่งบาน ตามแบบของตนเอง เมื่อหมดหมดเทศกาล ก็ร่วงโรย ผลิกลีบดอกไม้พลัน ลอยละล่อง พลิ้วไหวไปตามสายลม สมกับได้ชื่อ Flower ที่มีความในของคำว่า Flow ซ่อนอยู่ หากเราเข้าใจธรรมชาติของดอกไม้ ก็จะเบ่งบานทั้งกายและใจได้ ดั่งราวกับเป็น Flower ตามแต่ละสายพันธุ์ที่เบ่งบานอย่างงดงาม สะพรั่ง ตามแบบของตนเอง และแตกกิ่งก้านใบ ใช้ชีวิตเจริญเติบโตต่ออย่างสบายกาย ใจ ได้ในทุกสภาวะแวดล้อมอย่างแท้จริง และจะยังคงขยายพันธุ์เพื่อสร้างสมดุลให้กับโลก และมอบทัศนียภาพที่สวยงาม ให้โลกได้มีความน่าอยู่ต่อไป ดั่ง Flower ชนิดหนึ่งบนโลกใบนี้